ก็สวัสดี วันปีใหม่ไทย นะครับ วันนี้วันที่สิบห้าแล้ว ก็เลยพา แฟนแล้วก็น้องแซกโซ แล้วก็ น้องฟักซองอีกคนหนึ่งนะครับ พามา
อืม
สรงน้ำพระ ที่วัดที่
ไม่เล่นไม่เล่น
ใกล้บ้าน
สาธุสาธุแล้วก็เอาวางดอกเอาวางดอกไม้ลงลูกสาธุแล้วก็วางดอกไม้
ยายทวดของน้องแซกโซนะครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ น้องอยากทำไหม อ่าโอ้ไม่เป็นไร พอหรือยัง พอแล้ว พอแล้ว
ไหนพี่ฟกซองถุงน้ำพาด้วย แข็งแรงแข็งแรงเรียนเก่งเก่ง
วันนี้เป็นวันที่หกแล้วเนาะครับ วันนี้ได้มาโอกาสมาโคกหนองนาของ บ้านใครนะ <laughs> บ้านพี่เหมียว นะครับ ออกมาตะเวนเที่ยวหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ
ไม่ได้กลางบ้านบอกเขามากลางบ้าน
เนี่ยโซตกปลา
สูงอยู่ทางไหน
ได้ปลาไหมไม่รู้ นะ อ่ายัง
กลับกลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมา ดูตรงนี้ก็เห็นกลับขึ้นมา
อ่าปลาหายไปไหนแล้ว
อันนี้ยืนนี่ยืนว่า
อ่าปลากินแล้วอ้าวหลุด
ยืนยืนเอายืนยืนตรงนี้ก็เห็นยืนกับยืนยืน
หลุด
เออเนี่ย
<laughs>
เห็นไหม
เอาป้าหายไปไหนแล้วน้อง
ป่าไปไหนแล้ว
แม่หนูต้องเอาอันนั้นขึ้นอีกนิดหน่อยลูก รอก่อนว่ะ ป้าเหมียวรอก่อน เอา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 
นะ
มันไม่ไป
อ่าได้แล้ว โอ้
เอาเอาจับน้องไว้แล้วจับน้องไว้แล้ว
ชู
ชวนลุงหมอนดูเออหมอลำอยู่เนี่ยปูรูปเนี่ย ไป ปูรูปมีหมอลำเนี่ย ไปเลย
ไงมาแล้ว
ครับ
ปลา
อ๋อปลา
พ่อดำ พ่อดำจับปลาให้
พักเลิกได้อยู่เนี่ย เขาพักกันได้แหมันของดีจ้ะ
ตรงนั้นมันลึกได้ล่ะ
โอ้แหยังไม่ถึงดินเลย สายมันสั้น เอาถึงแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ย
เอาลุมลงไป
ที่ได้ใส่จะไปแล้วปลาใหญ่ไปแล้ว
เป็นเนินลงไป
ปลาเยอะแต่ไม่
ได้กี่ตัวลงไงเมื่อกี้
ได้นี่แหละของลูกเอได้ปลาดุกนี่แหละ
อ๋อ
กดอันนี้ให้หน่อย จะปลาอีหยังเว้ย โอ้ยมันแหละ โอ้ย จะป่าหน่อย โอ้นี่คือต้น บอกว่ามันตัวหน่อยหลายมันตัวใหญ่มันเอาไม่ทันหรอก อย่าว่าเด้อ แหกระติดหิน
ไว้วัดตับเต้าจักเบิด
ยายเบียบมาโคตรสิว่ายายตำบักกอแซ่บเอ้ยปลาเด้อตำบักกอแซ่บอ่ะ
ที่ตะลุยแล้วหลายนี่ที่ทำว่า บ้ากินนี่
หอยล้านปี
โอ้ย เดี๋ยวลง
แม่มาแปลหา
แซ่บ เราได้ยินนี่หูเหมือนแม่
แม่ไข่
ฮะ
ครับแก่แล้ว
ถ่ายกันยัง
แต่มันเหนียว แต่น้ำมันอร่อยดี
อร่อย โอ้โห
ฮะ มีไหม แม่ค้า
ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องใส่
ถามเขานะ แม่ค้าเห็นยายเบียบผ่านมาทางนี้ไหม ถามเขา
เดี๋ยวพอต้มเป็ดเอา
ทำกี่เดือนแล้วนี่ลุงวุฒิอันนี้ ที่นี่
ทำสระ เอ้าเพิ่งจะทำก่อนสงกรานต์นี่นะ
อ๋อคนสงกรานต์ ไว้เดี๋ยวนี้ทั้งทั้งหมดนี้
ไม่ทำใหม่นี่อันนี้ทำได้
นานแล้วนี่
ได้ปีหนึ่งแล้วว่า
ปี
ปีหรือเปล่า
ปีเสร็จแล้วล่ะ
ดูต้น ต้นต้นกล้วยประมาณสักครึ่งปีละ
หกเดือน
อ๋อแปดเดือน
เออ ไม่ถึงเดือนไม่ถึงปีไม่ถึงปี มันเลยครึ่งมันเลยครึ่ง มันเลยครึ่งเอาไป
ที่เท่าไหร่อะลุงวุฒิ
ฮะ
ที่เท่าไหร่นี้ทั้งหมดนี่
ที่ห้าไร่
ห้าไร่ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เอา
ห้าไร่ เขาทำสามไร่สองไร่ก็มี เขตตำบลภูผาม่านมีมีตรงนี้แหละได้ได้กำลังจะได้ผลเพราะว่า
โครงการอะไร
เขา
ใช้โครงการใช่ไหม
พร้อมกันกับตะอุดนี่ยังไม่มีต้นไม้เลย
อ่าใช้งบโครงการเลยใช่ไหม
โครงการเลยของการ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้งบเองใช่ไหมอ๋อที่ที่ลุงหมอนบอกให้สองแสน
ไอ้ไอ้
โคกหนองนา
โคกหนองนานี่เขาลงเป็นแสนด้วยนี่
แต่เขามาตรวจแค่นั้นเองครั้งเดียวเขาก็ไม่มาอีกแล้ว
อ่า
ตรวจครั้งแรกนั่นแหละว่าเรา
เขาเขามาตรวจเขามาตรวจมีทางอำเภอทางปลัดทางอะไรพัฒนากรเขามาหมดเลย
อ๋อ
ตรวจครั้งแรก
มาตรวจดูแล้วก็มีอะไร
เปล่าความจริง
มีกล้องที่มันบินอยู่
โดนโดน
เออนั่นแหละแล้วมันเอาถ่ายไปหมดเลยแล้วก็ลงโทรทัศน์
โครงการ
โทรทัศน์แล้วมันก็
ออกข่าวแล้ว
ถ้าไม่ผ่านเขาก็มาทำใหม่
แล้วคนที่บ้านเราอ่ะที่ซำทองไม่มีใครเอามีที่จ่อยเอาคนเดียวคิดดูนี่
นี่คือกันกับตะวันเลยเดียวอ่าคือกันกับของตะวัน
ฟรีนะทุนฟรีนะสองแสน
อ่า
โอเคครับตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งแล้ว เรามาถึงกันที่ โคกหนองนาของ ลุงอุ๊ดของตาอุ๊ดตอนประมาณเที่ยง ก็กิน ปลาย่างเป็ดย่างแล้วก็ เป็ดต้ม ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ากับข้าวเหนียว ก็อิ่มไปแล้วกับมื้อเที่ยงตอนนี้ก็ใกล้เวลากลับบ้านแล้ว เย็นละ เดี๋ยวค่อยดูกันบรรยากาศที่บ้านอีกว่าเป็นยังไง จะกินอะไรกันตอนเย็นนี้ หลังจากที่ นายโซมาตกปลา หรือให้อาหารปลาไม่รู้
เป็นคนหูคนนั่นนะลูกละเรียนหนังสือให้เป็นเจ้าเป็นนาย
ของยายตัวเนี่ย
ให้เป็นนายพ้นนายพัน
คนได้พัน
สวัสดีค่ะก่อนสาธุก่อนสาธุสาธุสาธุยังไง
มันเจ้ามันมาด้วยลูกหลานตามสุดอซอ
มาสอนเราหัวปวดอยู่นี่มีหลาย
เจ้ามัน